เรามาเรียนภาษาอังกฤษจากคลิปหนัง รายการทีวี และก็ซีรีส์ชื่อดังเช่นเคยนะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นซีรีส์ชื่อดังที่ชื่อว่า Good Doctor ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้จักนะคะ เราไปชมกันค่ะ
Dr. Lim told me that when Jenna came into the ER, she wasn't ventilating properly. You inserted the tube too deep into her right main stem bronchus of her injured lung. We had no way of knowing how long she was hypoxic before we gave her the EEG.
เราก็มาดูสคริปต์กันนะคะที่คุณหมอผู้ชายเขาพูดกับคุณหมอผู้หญิงในหนังในซีรีส์เรื่องนี้ว่า Dr. Lim told me that when Jenna came into the ER, she wasn't ventilating properly. โอเค เรามาดูคำว่า ventilating กันนะคะ ว่าแปลว่าอะไร ventilate นะคะ ความหมายทางการแพทย์จะหมายถึงการใส่เครื่องช่วยหายใจ คือการที่จะช่วยให้คนไข้เขาหายใจได้เนาะ ดังนั้นประโยคแรกที่ว่า Dr. Lim told me that when Jenna came into the ER, she wasn't ventilating properly จึงแปลว่า ดร.ลินบอกผมนะว่าเจนน่าเข้ามาที่ ER นะเขาก็ถูกแบบใส่เครื่องช่วยหายใจหรือว่าช่วยให้หายใจได้ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ต่อไปเราไปดูที่บรรทัดที่2นะคะ You inserted the tube too deep into her right main stem bronchus of her injured lung นะ inserted เป็น verb ช่อง2 เติม ed นะคะ ลงท้ายด้วย t เนาะ insert เติม ed ก็เลยออกเสียงเป็น inserted insert ก็คือสอด tube tube คือท่อนะเขาบอกว่าคุณสอด tube หรือท่อเนี่ย too deep ลึกเกินไป into มันเข้าไปในไหนเอ่ย her right main stem bronchus of her injured lung injured ก็ออกเสียงเป็น d เฉยๆเนาะไม่ใช่ injured อย่าออกเสียงแบบนี้นะ โอเค เรามาดูกันว่า bronchus คืออะไรนะ bronchus นะคะ อันนี้เป็นภาพจาก kenhub.com นะคะ bronchus เนี่ยเป็นรูปแบบเอกพจน์นะคะ ส่วนถ้าทำเป็นพหูพจน์เนี่ยเขาจะใช้คำว่า bronchi bronchus เนี่ยคือมันถ้าเป็นภาษาไทยหมายถึงแบบหลอดลมเนาะซึ่งมันจะไปติดกับส่วนของปอดเนาะนำอากาศเข้าอากาศออกผ่านเข้าไปแล้วก็เข้าออกสู่ปอดนะคะโอเคซึ่งคุณหมอผู้หญิงเขาก็ทำการสอดท่อลึกเกินไปนั่นเองแล้วมันก็เข้าไปใน bronchus ของคนไข้นะคะ ซึ่งตัวเนื้อปอดของคนไข้มันก็เป็นแบบ injured lung อยู่แล้ว คือมันบาดเจ็บมา ก็คือน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คนไข้อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งในฉากนั้นนะคะ แล้วก็เลยมีปัญหาขึ้น ประโยคที่ 3 นะคะ คุณหมอผู้ชายก็พูดต่อว่า We had no way of knowing how long she was hypoxic before we gave her the EEG. We had no way of knowing how long she was hypoxic before we gave her the EEG. Hypoxic คืออะไร EEG คืออะไร เรามาดูกันค่ะ Hypoxic นะคะ ก็คือภาวะที่มีออกซิเจนน้อยในเลือดนะ ก็คือนำออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ ส่วนคำว่า EEG EEG เป็นขั้นตอนหนึ่งนะคะทางการแพทย์เนาะเท่าที่search อ่านดู Mayo Clinic ก็เขียนไว้ว่ามันเป็นการสแกนสมองนั่นเอง ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยขออนุญาตไม่พูดถึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นหมอด้านสมองเนาะ สรุปก็คือคุณหมอเขาก็พูดในประโยคสุดท้ายว่าเราไม่มีทางรู้หรอกนะว่าคุณคนไข้เจนน่าเนี่ยเขามีภาวะ hypoxia นะมานานแค่ไหน คือภาวะที่ขาดออกซิเจนนะคะ ก่อนที่พวกเราจะให้เขาสแกนสมอง EEG ไป
I drilled the perfect burr hole into her skull on the side of the road in the middle of the night, and I screw up her intubation.
Yes. It was tough conditions for anyone, resident or not. Any one of us could have made the same mistake.
ในฉากที่2นะคะ ก็เป็นฉากที่คุณหมอแคลร์เขาก็ฟังเสร็จแล้วก็ทำหน้าแบบอึ้งละ แล้วก็น่าจะเสียใจน้ำตาเริ่มเอ่อนะคะ แกก็หยุดไปนิดนึง แล้วก็ตอบขึ้นมาอย่างยาวเลย แล้วก็พูดยากด้วย ลองฟังดูนะคะอีกทีนึง I drilled the perfect burr hole into her skull on the side of the road in the middle of the night, and I screw up her intubation. โอเค เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะพูดคำว่า I drilled อันนี้เติม ed เนาะ ออกเสียงเป็น d dog ข้างหลังนะคะ perfect burr hole into her skull. Skull ก็คือกะโหลกศีรษะนะ drill ก็คือเจาะกรอ อันนี้คุณหมอเขาเจาะกรอเป็นรูแบบ burr hole ลงไปที่กะโหลกศีรษะของคนไข้ที่คือเจนน่า On the side of the road จะเห็นว่าเขาเชื่อมตรง d dog หลังคำว่า side กับ of เป็น side of side of on the side of the road in the middle of the night in the middle of the night L ตรง middle ไปเชื่อมกับ of middle of the night and I screw up her intubation เสียงคุณหมอเขาจะสูงขึ้นตรงคำว่า intubation เพราะว่าเขากำลังถามคำถามอยู่ว่า คือฉันน่ะกรอ burr hole เป็นรูขั้นตอนการกรอ skull นะคะกะโหลกศีรษะเนี่ยเขาเรียกว่า burr hole ที่ข้างถนน on the side of the road กลางค่ำกลางคืน in the middle of the night เนี่ยแล้วฉันก็ screw up screw up ก็แปลว่าทำมันพัง ฉันทำ intubation พังเหรอ intubation คือขั้นตอนการสอดท่อนะคะ ไปที่คอคนไข้เนาะเพื่อให้ช่วยการหายใจได้ อันนี้ก็เอาความหมายของ burr hole surgery มาให้ดูนะคะในเว็บนี้นะคะ nhs.uk ก็บอกว่ามันเป็นขั้นตอนกระบวนการที่เขาเรียกว่าเจาะเป็นรูเล็กๆเข้าไปใน skull หรือว่ากะโหลกศีรษะนั่นเองนะแล้วก็สอดท่อเข้าไปนะคะเพื่อที่จะ drain เลือดที่คั่งอยู่ คุณหมอผู้ชายเขาก็เลยตอบว่าใช่ yes it was tough conditions for anyone resident or not คือมันเป็นสภาพที่ภาวะที่แบบยากสำหรับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น resident หรือไม่นะ Any one of us could have made the same mistake ใครก็ตามก็สามารถที่จะทำพลาดแบบเดียวกันได้ทั้งนั้นแหละนะคะ make a mistake แปลว่าทำผิดพลาดนะคะ จริงๆ คลิปสั้นๆนี้เราก็ไปเห็นมาจากใน YouTube นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจเอามาฝากกันเนาะคอมเมนต์ของคนนี้เขาก็พูดว่า This must be so hard on doctors, knowing that they had a chance to save a life, but missed something or was too late. คือนี่มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับหมอหมอมากเลยนะ ที่รู้ว่า คือตัวเองมีโอกาสที่จะช่วยชีวิตคนคนหนึ่งอะแต่มันไปพลาดอะไรบางอย่าง หรือว่าช้าเกินไป ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเนาะคุณหมอหลายคนก็ต้องเจอเหตุการณ์นี้ แล้วก็ต้องช่วยเหลือชีวิตคน แล้วก็ ก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ ก็ซีรีส์นี้ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจแนวนี้ก็ลองไปติดตามชมดูได้ค่ะ โอ้โห จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปนี้ยาวมากเลยอ่ะ 10 นาทีเกือบๆ 10 นาทีได้เนาะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันมากๆเลยนะคะ ตั้งใจทำมากเลย หวังว่าจะชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ subscribe YouTube Channel ให้หมอ Anne ด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ